สวัสดีครับ ปะแล้วครับ ครัวเมืองรถม้าครับผม นี่ครับ วัตถุดิบวันนี้ครับ หางหมูครับ แหม ง่ายๆ เดี๋ยวต้มส้มหางหมูครับ กู้เตื้อใจ๊ขาหมูนะครับ วันนี้ใจ๊หางหมูครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ อย่างแรกเดี๋ยวผมไปเผานะครับ อุ๊ย นี่ครับ ตั้งหม้อน้ำเลยครับ นี่ กกครับ นี่ครับ ดูครับ อร่อยเลยนะครับ นี่นะ นี่ครับ เครื่องเขาครับ ง่ายๆ ครับ จะไคร้ ข่าครับ หอมขาว หอมแดง เกลือ แล้วก็ฮากผักชีครับ แล้วก็ใบนี่ครับ <laughs> ใบอารมณ์ดี กิ๋นข้าวลำครับ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วครับ ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ ใส่หางหมูตี้เฮาตัก ตี้เฮากก แล้วบ่ได้ตัก โอ้ อู้ไปเลยปะ หาไปเลย <laughs> ใส่หางหมูตี้เฮากกนะครับ อ๋อ บ่ได้สักแป้งครับ เดี๋ยวอู้ไปเลยครับ <laughs> ใส่ไปเลยครับ โอ้ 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 สะเด็นครับ นี่ครับ ระหว่างนี้ก็ตักฟองเอาครับ ฟองนี่บ่เอานะครับ เยียะหื้อน้ำขุ่นครับ นี่ครับ ผงปรุงรสครับ ปลาเหลือง แล้วก็น้ำมันหอยครับ ใส่ไปบุอีแล้วครับ ดูครับ ดูครับ หางมันครับ ปิดฝาไปเลยครับ ทุกคน นี่ รออย่างเดียวครับ ตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปก็บะเขือส้มครับ นี่ ต้มมันแลงนะครับ ในค่ำมืดละ ก็ป๋าไปครับ นะ เดี๋ยวไปปรุงในถ้วยครับ ละไว้แหมกำครับ นี่ครับ ใบมะกรูดครับ ใส่ไปเลย นี่ ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดครับ เพิ่มความหอมครับ มะเขือส้มก็ถ้าจะสุกแล้วครับ นี่ เดี๋ยวก็ได้กินละ โอ้ย ใบมะกรูดแล้วก็ตามด้วย นี่ครับ พริกครับ ตะกี้ผม นี่แหละครับ จี่เรียบร้อย หักใส่เลยครับ ต้มส้มหางหมูครับทุกคน
เอาละกัน
อ้าว นี่ครับ ต้นหอมครับ ใส่ไปเลย ไอ้เดี๋ยวส้มบะนาวนี่เฮามาปรุงในถ้วยเอานะครับ นี่ครับ บีบมะนาวไปเลยครับ ต้มส้มก็ต้องใส่บะนาวครับ ส้มๆ แหม ไป กิ๋นกั๋นเลยครับ นี่ครับทุกคน ต้มส้มหางหมูครับ อื้อหือ ดูหางหมูครับ กับข้าวครับ เมนูนี้นะ เปิดกล่องข้าวนึ่ง จิ้มน้ำซุปก่อนครับ ใส่พริกไปเลย นี่น้ำซุปก่อนครับ อื้อหือ น้ำมันไหล นี่ครับ ฮ้อนๆ เลยครับ อื้อหือ อร่อย ฮ้อน เปื่อย ลำแต๊นะ มาครับ นี่ข้าวแลงครับทุกคน หางหมูร่อนๆ เปื่อยๆ เลยครับ เปื่อยมาก นี่มะเขือส้ม น้ำซุปครับ ก็นึ่งจ้ำ ครับ เด็ด ครับผมทุกคน นี่ก็แหมเมนูแล้วครับ ต้มส้มหางหมูครับ เนี่ย ทำง่ายๆ นะครับ เปื้อนๆ เอาไปทำตามกั๋นได้นะครับ จะใดวันนี้ก็ขอตั๋วลาไปก่อนครับ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปต่อไปนะครับ ครัวเมืองรถม้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ